สวัสดีครับอ่ะกลับมาอีกแล้วนะครับกับหาสินค้าขายดีแล้วจะบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะ เป็นสินค้าพื้นๆที่บอกเลยว่าหลายๆคนไม่คิดนะครับแล้วก็ ช่วงนี้นะฮะ เอ่อกำลังจะเปิดเทอมแต่ด้วยสถานการณ์โควิดมันคุมไม่ได้จริงๆแต่ธุรกิจนี้ยังไปได้อยู่นะครับเป็นของใกล้ตัวที่เพื่อนๆไม่ได้คิดกันเลยครับคืออะไรป้อง ยางลบ เนี่ยอย่างตัวนี้นะฮะขายได้ถึงเกือบล้านเลยนะในหนึ่งเดือนนะครับบน Amazon ก็ผมก็ใช้ Jungle Scout นะครับหานะฮะก็เจอยางลบ ก็เลยเออยางลบก็น่าสนใจนะแล้วผมว่าแท่งหนึ่งก็มีกี่บาทใช่ไหม เพื่อนๆจัดทรงจัดเซตหรือขายเป็นอันเนี่ยราคาก็ไม่แพงมาก ถูกไหมครับ ก็ดูแล้วน่าสนใจพอสมควรนะฮะ อ่ะเราจะมาดูในแง่ของตัวนี้นะครับ นี่ เอ่อ ranking ปัจจุบันนะครับ <coughs> อยู่ประมาณแปดร้อยนะครับในหมวด Office ถือว่าดีมากนะครับ แรงต่ำกว่า สองสาม หมื่นแล้วระดับแปดร้อยแล้วก็ผมเจอจากโปรแกรม Jungle Scout นะครับตัวนี้ ranking อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับก็ใกล้เคียงกัน เจ็ดร้อย แปดร้อย โอ้แต่ขายแพงผมว่ามันต้องขายเป็นเซตอะหรือไซส์ เอ็กซ์ แอล หรอหรือมันอาจจะเป็นชิ้นใหญ่หรอ นะฮะดูคลิปดิ ผมว่าคลิปไม่มีอะไรเลยจริงๆ <laughs> เอ้านะเดี๋ยวขายตั้งสิบสี่เหรียญนะฮะผมว่ายังไงมีต้นทุนมีกำไรแน่นอนแทบจะไม่ต้องคิดเลย ขายได้เกือบล้านนะฮะเดือนหนึ่งนี่ ห้าสิบหกสิบ ออเดอร์ต่อวันนะครับอ่ะต้นทุนยางลบตัวนี้นะฮะโดนชาร์จไปสามน่าจะแท่งใหญ่หน่อยนะ โดน สามจุดสาม ดอลนะฮะสิบสี่เหรียญโดนชาร์จไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนเกือบเฮ้ยก็ยังโอ้โหสามร้อย เฮ้ย มีกำไรแน่นอนหรือเพื่อนๆจะอาจจะหายางลบแปลกๆดีไซน์เก๋ๆเหมือนขายเด็กนะครับอ่าพ่อแม่เดี๋ยวเปิดเทอมก็ต้องซื้อให้ ซื้อเปิดเทอมถูกไหมมันก็ต้องใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ไม่จำเป็นต้องเป็นยางลบยี่ห้อก็ได้ตัวนี้ตัวนี้อาจจะไม่ต้องทำแบรนด์อะไรนะ แพ็คส่งขายได้เลยแล้วก็เริ่มต้นลงทุนแค่หลักร้อยเพื่อนๆแค่หายางลบดีๆอันนี้หาในเมืองไทยก็ได้สั่งจีนก็อันนี้แล้วแต่ไอเดียกระฉูดเลยค่ะผมว่านะบวกกำไรได้เลยนะกำไรสัก สี่สิบห้าสิบ บาทสบายๆนะฮะ อ่ะเราจะมาดูแนวโน้มของธุรกิจนี้นะครับธุรกิจนี้ Eraser นะครับ มีคนหาประมาณ หมื่นแปดพัน ก็สูงพอสมควรแล้วก็เพื่อนๆดูนะมี keyword ประมาณนี้คือ uncen เลยนะผมนะฮะ สองพัน กว่า keyword เนี่ยเห็นไหมมี Eraser Magic อ่าอันนี้เป็นยี่ห้อเราจะไม่เอานะครับถ้าเป็นยี่ห้อ Eraser เติม S เฮ้ย ไม่ใช่ละ ผมเอา Eraser มา หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วมันมี Magic Eraser เอ้ย ลองไปดูดิ Magic Eraser คนหาตั้ง แปดหมื่นเจ็ดพัน มันเป็นยังไงอ่ะ ผมว่านี่มันไม่ใช่ยางลบแล้วนะ มันน่าจะเป็นเหมือนทำอย่างอื่นนะ เอ๊ะ หรือเป็น Mister Clean เหรอ มันไม่ใช่ดินสอแล้วนะ ผมว่านะ ไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นยี่ห้อด้วยนะฮะ ขอข้ามไปแล้วกันนะครับ ไม่เกี่ยวกับธุรกิจยางลบเรานะครับ Mister Clean Mister Clean อ่ะ Eraser แล้วกันเติม S นี่คนซื้อมากกว่า Eraser ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์ Eraser เติม S อ่า นี่แหละยางลบนะฮะ อ๋อ นี่ไปสวมกับหัวปากกาเลยนะฮะ หรือซื้อเป็นแพ็คเห็นไหม ขายเป็นแพ็คอะไรก็ว่าไปนะครับ อืม นะฮะ อ่ะ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คู่แข่งอยู่ที่ หนึ่งพัน เอง เฮ้ย คุณดู คุณดูอะไรนะ เมื่อกี้ผมเปิด Eraser นิดนึง อันนี้ผมเปิดรอไว้แล้ว Eraser เนี่ย คนทำ keyword เนี้ย หมื่นหนึ่ง แต่ Eraser เติม S คู่แข่ง หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องใบ้นะว่าคุณควรจะขาย <laughs> ตัวไหน แต่ทำ keyword แม่งทั้งสองตัวแหละ แต่ keyword เนี้ย คู่แข่งแค่พันเดียว แล้วเราขายแพ็คไง ขายแพ็คมันจะได้ราคาด้วยนะครับ โอ้โห แจ่มจริงๆ เรามาดู ranking หน่อยนะครับ มาซูมกันชัดๆเลยตรงนี้นะ นะฮะ นี่คือแถว rank นะครับ โอ้โห rank หลักร้อย ดูดียอดขายวันหนึ่งนะฮะ นี่ one day sale นะ บ้าไปแล้ว คือโอ้โห นี่ทำดีๆ วันละ ยี่สิบสามสิบ อันนี้ชิวๆเลยนะเนี่ยนะครับ ranking โคตรดี นี่คือแถว rank นะ เพื่อนๆดูไปวิดีโอนี้คุณ play ไป play มาได้นะ ผมผมก็ดูเพียวๆ โอ้โห วันร้อยออเดอร์ โอ้โห โคตรโหด โอ้ย ไม่ต้องดูจบแล้วแหละนะ work เลยนะ ณ วันนี้ใน Amazon ยังขายดีอยู่ แต่นี่นึง อ๋อ นี่นี่ ผมไปใส่ ผมไป search eraser eraser ไม่มี S ให้ลองใส่คำว่า S เพิ่มขึ้นอีกคำสิ กราฟมันจะสวยแบบไม่มี S ไหม จ๊ะ มันเหมือนไม่สูงนะ แต่แท่งเนี่ยคนหาสูงสุดปีที่แล้วเนี่ย หกแสนแปด นะครับ ธุรกิจนี้ยังไปได้ครับ peak August August คือที่อเมริกาเปิดเทอม แต่ช่วงโควิดเนี่ยคิดว่าแล้วสถานการณ์ประท้วงยังไม่รู้เป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งเดือนห้าเดือนหกเอง หรือยังไงเรียนออนไลน์ แต่ยังไงฮะ ออฟฟิศต้องใช้ โรงเรียนต้องใช้ คุณไม่ต้องคิดมาก ธุรกิจนี้แจกฟรีๆเลย เป็นสินค้าที่หลายๆคนมองข้ามไปเลย แล้วมี keyword สูงถึง สองพัน คำ แต่ว่านั่นแหละมันก็จะมีคำที่ไม่เกี่ยวบ้างอย่างเงี้ย ไอ้ magic ไอ้ยี่ห้ออย่างเงี้ยเราก็ตัดไป แต่ผมว่าขำๆก็ต้องเกือบพันหรือพันกว่าละ keyword อะยิ่งเรามี keyword เยอะ โอกาสที่เราจะขายได้ก็สูง อ่ะดูขำๆหน่อย เนี่ยมันจะมีเห็นไหม แต่ไอ้พวก Mister Clean นี่ข้ามไปเลยนะ เห็นไหม เขา search eraser for kids คน search ตั้งหนึ่งหมื่นเอาไปดูหน่อยคู่แข่ง ไอ้นี่คู่แข่งเป็นยังไง อันนี้ดูขำๆให้ดูเลยนะ Eraser for Kids ครับ แข่งเหลือ แปดร้อย เห็นไหมครับ นี่คือคำที่ลูกค้า search จริงๆบน Amazon ถามว่าถ้าเกิดคุณขายยางลบอะ คำนี้คุณจะคิดไหม แล้วแนวโน้มของคีย์นี้นะฮะ เดือนล่าสุดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้สามเดือนจะตกหน่อยๆ แต่ดูเร็วแล้วก็ขึ้น และยังมี keyword อีกเยอะ ที่คุณคิดไม่ถึง จาก Jungle Scout Keyword ที่จะช่วยทำให้พอเราส่งสินค้าไป พอเรารู้ keyword เยอะ โอกาสขายได้เราก็มา แล้ว for Kids เนี่ยคุณดูเมื่อกี้ดิ เหลือ แปดร้อย ยังมี keyword อีกเยอะ อาจจะเหลือแค่หลักร้อย หลักสองร้อย หลักสามร้อย และเดี๋ยวพอเราทำไปนานๆ เราก็จะเริ่มติด keyword ดีๆ เพิ่มขึ้นไป ยอดขายก็จะโตขึ้น นี่คือหลักการ และเป็นสินค้า basic สินค้าง่ายๆเลย Eraser เติม S ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณขายเป็นแพ็ค สองอัน สามอัน ว่ากันไปทำราคาได้ด้วย อันนี้คือจับแจกฟรีๆเลยนะครับ ให้กับเพื่อนๆเป็นดูไอเดียเลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำ Amazon ไม่ต้องเรียนผมก็ได้ ผมก็มีแจกฟรี อืม เอ๊ะ ทำไมมันดูลง อ๋อ นี่ช่วงโควิดไง มันดูลง แต่ถึงจะลงนะ ผมบอกเลย คนยังหา อ่า เอาง่ายๆ เอาเดือนที่มันไม่โตมาก คนยังหา สามแสนแปด เอา for kids มาไหม ดูแนวโน้ม for kids อาจจะลง แต่นี้ลงเยอะนะ เพราะว่าคน search ไม่เยอะเท่า Eraser ถูกไหม อาจจะลองดูขำๆสิ โตครับ ขนาดใน Google ก็โตครับ แต่เนี่ยใน Google คน search แค่ พันสี่ร้อย แต่ใน Amazon เนี่ย Eraser for Kids เนี่ย คน search เป็นหมื่นเลยนะ เราขายที่ไหน เราไม่ได้ขายใน Google นะครับ เราขายใน Amazon เพียงแต่ว่า Google ก็เราก็ดูแนวโน้มได้ ยังไง for Kids มันก็ยังโต ดูมาเป็นแนวทาง แต่สุดท้ายแล้วครับ นี่คือผลการค้นหาบน Amazon สิ่งที่เราจะกำหนดเราว่า คุณดูเดี๋ยวเหมือนดูหุ้นเนี่ย เขียวแดงอ่ะ คุณดูเดี๋ยวธุรกิจเนี้ย คุณน่าทำไม่น่าทำอ่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ วันนี้นะฮะ วันที่ ห้า มิถุนายนนะครับ ผมเอามาแชร์ฟรีๆเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำ Amazon แล้วไม่รู้จะขายอะไรดีนะฮะ ลองหายางลบจัดมาเป็นแพ็ค ทำราคาดีๆ แล้วก็ทำ เอฟ บี เอ บน Amazon นะครับ แต่เดี๋ยวสินค้าจำๆอีกที่เหลือนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีสักตัวสองตัวให้กับเพื่อนๆสมาชิกเหมือนตัวเมื่อเช้าที่จัดไป โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ แถมยังหาสินค้าให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกวัน แถมยังมีสินค้าฟรีๆให้กับคนติดตามช่อง YouTube ทุกวัน เราใช้ Jungle Scout ในการหาสินค้าขายดีนะครับ โปรแกรมนี้ Your All in One Platform for Selling on Amazon คุณอาจจะเจอสินค้าที่แบบใกล้ตัวคุณจนคุณคิดไม่ถึง หรือสินค้าที่แบบ ไอตัวเมื่อเช้าเด็ดจริงนะพูดตรงเลยครับ ใครไปดูคลิปที่ติดกันนะ ย้อนย้อนไปคลิปเดียวนะ สำเพ็งเยาวราชเพียบเลย หรืออย่างเงี้ยยังลบ โปรแกรมจะทำให้คุณฉุกคิดว่า เฮ้ย มันมีของใกล้ตัวอย่างนี้เลยเหรอ ที่แบบเออ มันขายดีจนเราคาดไม่ถึง ยางลบเนี่ยคุณลงทุนผมบอกเลยหลักร้อย แล้ว for kids เนี่ยหาแบบเก๋ๆให้มันเด็กโดนแม่หนูอยากได้แม่หนูอยากได้ ขายดีแน่นอน แล้วระหว่างปีไม่ใช่ขายไม่ได้ เขาใช้ยางลบหมดก็ต้องซื้อใหม่ แต่มันจะ peak ในเดือนแปดแค่นั้นเองสำหรับยางลบนะฮะ เครื่องมือ keyword ไอตัวนี้มันก็สำคัญนะ มันจะทำให้เรารู้เลยว่าธุรกิจหลักๆของตัวนี้มันควรจะขายดีเดือนไหน สำคัญนะครับ เราจะได้เตรียมสต็อกไว้ในการทำ เอฟ บี เอ ของ Amazon เครื่องมือทั้งหมดที่ผมเลือกมา มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับ เฉพาะเอา เจ เอส ก่อนตัวเดียวนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปสมัครเอง สองหมื่นหกพัน ครับ วันนี้นะฮะ หากคุณสนใจทำ Amazon แล้วอยากมีเครื่องมือ แถมยังจ่ายถูกกว่านะครับ โรงเรียนคอร์สจับมือทำบวกเครื่องมือหนึ่งปี โอ๊ตออนไลน์แถมให้สามปี เฉพาะ เจ เอส อย่างเดียวอะ อ่ะ สี่ปีที่คุณได้เนี่ย แสนกว่าแล้วครับ ยังไม่รวม Merchant Word ยังไม่รวม AdWords ที่ช่วยมาวิเคราะห์ทำให้การเริ่มต้นหาเงินในการขายออนไลน์และส่งไปต่างประเทศขายฝรั่งกำไรดี เริ่มต้นในราคาที่ถูกกว่าคุณไปซื้อเองด้วยซ้ำ สอนแบบจับมือทำนะฮะ สนใจก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ หรือแบบผ่อนก็ได้นะ เครื่องมือผ่อน เก้าพัน ไม่ไหว ผ่อน สาม ครั้ง สาม เดือน เดือนละ สาม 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 แต่ขอลดแถม หนึ่ง ปีหน่อย เป็น หนึ่ง ปีบวก สอง ปี ก็ยังโคตรคุ้มฮะ และยังไม่พอยังมี Merchant Word ยังมี AdWords Keyword Planner ให้เพื่อนๆมาวิเคราะห์หาสินค้าขายดี จ่ายครั้งเดียวจบ ในอนาคตต่อไปใช้ สามสี่ ปี ถ้าเกิดยังแชร์ต่อ ผมบอกเลยว่าราคาก็ไม่เกินนี้ในการแชร์เครื่องมือ ยังไงก็ถูกกว่าเพื่อนๆไปซื้อเองแน่นอนครับ ถ้าหากใครสนใจอยากมีเครื่องมือในการหาสินค้าขายดีและทำการตลาดบน Amazon บอกเลยว่าโปรนี้โคตรคุ้มฮะ สนใจนะฮะ หากอยากมีโปรแกรมลงเรียนจับมือทำกับ โอ๊ตออนไลน์นะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะฮะ คลิกที่เพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลยที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ถ้าคลิกทางคอมก็จะมี คิว อาร์ code หรือเพื่อนๆจะยิงตรงนี้เลยก็ได้นะ อ่า ยิง คิว อาร์ code นี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะเข้ามาคุยครับกับเราทาง ไลน์ แอด หรือ ไลน์ Official Account ที่เป็นการคุยส่วนตัวนะ เพื่อนๆบางคนยังไม่เข้าใจกลัวคุยผ่าน ไลน์ แอด เดี๋ยวคนอื่นเห็นไม่มีใครเห็นฮะ ไม่ต้องอายนะฮะ หรือจะพิมพ์เองก็ได้นะครับ แอด โอ๊ตออนไลน์ ใน ใน ไลน์ ของคุณเนี่ยเข้าไปที่เพิ่มเพื่อน พิมพ์ แอด ตามด้วย โอ๊ตออนไลน์ นะครับ หรือจะโทรมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก หากสนใจที่อยากจะทำขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon ขายฝรั่งส่งไปต่างประเทศ แต่ช่วงนี้ผมเชียร์ Amazon นิดนึงนะครับ เพราะว่าไปรษณีย์ไทยมีปัญหาเกี่ยวกับ eBay นะครับ เดี๋ยวรอไว้หลังการบินไทยหรืออะไรปลอดโปร่งแล้วการไปรษณีย์ไทยดีขึ้น ผมจะกลับมาเชียร์ eBay เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ขอเน้นๆไปทาง Amazon ก่อน แล้วก็โอ๊ตออนไลน์นะฮะ เราทำคลิปมีทั้งให้สมาชิก มีทั้งแจกไอเดียฟรีๆ หากเพื่อนๆสนใจช่องแนวนี้ ช่องในการหาเงินในช่วงโควิดที่มันอะไรๆมันก็ดูยากไปหมดเลยนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจกับเราก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เรามีโซเชียลอื่น เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี Instagram ยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ